สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับช่องมะลิ Channel คือเก่านะคะมื้อนี้มะลิจะพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศหลังฝนตกนะคะหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะรกแหน่จักหน่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาเก้าอี้ปีนขึ้นนะคะ โอ้
ถ้ามีไฟบ่แบตไปหาไต่อึ่ง
ฝนตกมา น้ำหลายหลายเลยค่ะพี่น้อง เป็นทุกปีเลยค่ะ ผลผลิตตรงนี้บ่ค่อยดีปานใดนะคะ เพราะว่าน้ำมันหลาย น้ำจาก หมู่บ้านนะคะ ไหลลงมานะคะ ได้ยินเสียง กบเสียงเขียดฮ้องนะคะ ข้างหน้านั้นจักเป็นบ้านผู้ใดดอกบ่รู้จักดอกค่ะอยู่บ้านในเมืองนี้ต่างคนต่างอยู่นะคะบ่รู้ว่าบ้านไผเป็นบ้านไผ เนี่ย พื้นที่ข้างหน้าตรงที่มีเสารั้วนะคะอันเป็นของประกิตรักก่อสร้างนะคะ บ้านที่มะลิอยู่นี่หมู่บ้านที่มะลิอยู่นี่ก็เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ ก็เป็นที่ดินของประกิตรักก่อสร้างคือกันนะคะ แต่ว่า รัฐบาลเพิ่นซื้อแต่สมัยพู้นน่ะปี 2548 นะคะ หลายปีมาโดนเติบแล้วนะคะก็ แต่กี้ก็เป็น น้อยๆ20 ตารางวานะคะพี่น้อง อันยามคืนเป็นตา เอา อันใดล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้อง อ๋อจำได้แล้วเป็นตาเอาหม้อแบตนะคะ มาส่องหากบ หาไต่กบไต่เขียดนะคะ คือสิได้ ตรงนี้แต่กี้นะคะพี่น้องเป็นป่าหมดเลยนะคะป่า เนี่ยตรงพื้นที่ที่เพิ่น แนมเห็นนะคะเป็น โอ้เสียงกบพี่น้องเสียงกบเสียงกบ เสียงกบเสียงกบ อบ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  เสียงกบเดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนเด้อ ฮ้องหม้องใดล่ะ ฮ้องตรงนี้พี่น้องฮ้อง บ่ฮ้องอีกแล้ว คลิปนี้มะลิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจบไลฟ์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้มะลิแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิได้เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ